ทรวงพาณิชย์ให้เกียรติกล่าวเปิดงาน Thaifex Anuga Asia 2023 อย่างเป็นทางการค่ะ
ท่าน เอกอัครราชทูตจาก 11 ประเทศนะครับ ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์กีรติรัชโน ท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยสนั่นอังอุบลกุล กรรมการผู้จัดการและรองประธานโคโลเมเซ่ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคุณแมทเทียส คูเปอร์ ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Thaifex Anuga Asia 2023 ซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับหอการค้าไทย และโคโลเมเซ่ ในวันนี้ ความจริงอาหารนับเป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของโลกมากขึ้นทุกวัน ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหาร ก็คือจำนวนประชากร ซึ่งนับวันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ปัจจุบัน ประชากรโลกมีประมาณ 8,000 ล้านคน แต่ว่าภายในปี 2050 จะเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นล้านคน ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลให้อุตสาหกรรมอาหารทวีความสำคัญมากขึ้นเป็นลำดับ สำหรับประเทศไทย ต้องถือว่าเป็น ประเทศที่มีอุตสาหกรรมอาหารที่มีความแข็งแกร่ง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าประการที่หนึ่ง ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรสำคัญ ที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าวผักผลไม้มันสำปะหลังและพืชเกษตรอื่นๆนอกจากนั้นในประการที่สองประเทศไทยยังมีนวัตกรรมทางด้านอาหารที่มีความเจริญก้าวหน้า ล้ำหน้าหลายประเทศในโลก และในประการที่สามก็คือ ประเทศไทยมีมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านอาหาร เป็นไปตามมาตรฐานสากล ในประการที่ 4 ก็คือประเทศไทยมีศักยภาพอย่างยิ่งในการส่งออกอาหาร ภายใต้ความร่วมมือกับภาคเอกชนที่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการมาโดยต่อเนื่อง จนกระทั่งทำให้ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลก ภายใต้นโยบายอาหารไทยอาหารโลกของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้ตัวเลขการส่งออกอาหารของประเทศไทย ตัวเลขล่าสุดเมื่อปีที่แล้วคือปี 2022 เนี่ย ประเทศไทยส่งออกอาหารเป็นลำดับ 15 ของโลก และคิดเป็นมูลค่าการส่งออกสูงถึง 1.36 ล้านล้านบาท อัตราการเจริญเติบโตสูงมากถึง 23% สำหรับงานในปีนี้ ซึ่งเป็นงาน Thaifex Anuga Asia 2023 นั้น ต้องถือว่าได้กลับมาจัดในรูปแบบ onsite ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ภายหลังจากที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมที่ดำเนินการควบคู่ไปกับงาน onsite ก็คือช่องทางออนไลน์ ที่มีชื่อว่า Thaifex Virtual Trade Show ทั้งนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมงานที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยในครั้งนี้ช่วงเวลานี้ได้ก็สามารถที่จะเข้าถึงกิจกรรมรวมทั้งสินค้าอาหารทั้งหมดที่นำมาแสดงในงานนี้ได้เช่นเดียวกัน การจัดงานครั้งนี้ผมได้รับรายงานว่ามีผู้เข้าร่วมงานมากถึง 3,034 บริษัท ซึ่งเป็นทั้งบริษัทไทยและบริษัทต่างประเทศ มีคูหารวมกันทั้งหมดในงานที่จัดเนี่ยถึง 6,000 คูหาด้วยกัน แล้วก็มีประเทศต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมถึง 45 ประเทศ คาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า 100,000 ราย จาก 140 ประเทศทั่วโลก และคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าการค้าตลอดงานได้ไม่ต่ำกว่า 70,000 ล้านบาท สุดท้ายนี้ผมขอถือโอกาสสำคัญนี้ขอบคุณผู้ร่วมจัดงานทั้ง 3 ฝ่าย